สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้มาพบกันค่ะสำหรับเฌอเบลล์มีดดาบไทยและมีดสวยๆจากพี่ช่างบอยประเสริฐแพรกันอีกแล้วค่ะ วันนี้ก็จะเป็นวันหยุดก็เลยพาพี่ๆมาชมนะคะ ในส่วนของอ่างเก็บน้ำที่จังหวัดแพร่นะคะ เป็นอ่างแม่สายนะ เดี๋ยวให้ดูวิวกันก่อนเลยนี่ จะเป็นบรรยากาศนะ พาเด็กๆมาพักผ่อนด้วยนะคะ วันนี้ แล้วก็มาให้พี่ๆได้ชมกับบรรยากาศสวยๆนะคะ อะไรที่มันฮิวใจใช่ไหมนี่ เป็นบรรยากาศรอบๆนะคะ ที่นี่เป็นอ่างเก็บน้ำแม่สายจังหวัดแพร่ค่ะ วันนี้ก็เลยนำมีดสวยๆนะคะ จากพี่ช่างบอยประเสริฐแพร่นะมากัน 13 เล่มค่ะ วันนี้ก็จะมีทั้งเหล็กแหนบร่องนะ หรือว่าจะเป็นเหล็กตลับลูกปืนเยอรมัน และก็เหล็กรางรถไฟ และสุดท้ายก็จะเป็นเหล็กแหนบนั่นเองค่ะสำหรับงานมีดเล่มแรกของเรานะคะ ที่ทำมาจากเหล็กแหนบร่องนะคะ ตรงนี้นี่ มาให้พี่ๆ FC ได้ชมกันก่อนเลยนะคะ ตรงนี้จะมีความยาวของใบอยู่ที่ 11.6 นิ้วค่ะ สันหนาอยู่ที่ 9 มิล กว้างอยู่ที่ 2.9 นิ้ว และด้าม 4.7 นิ้วค่ะ แบ่งปันกันที่ 1,200 บาทถ้วนนะคะสำหรับเหล็กแหนบร่องของเราจะมีเป็นแหนบร่องตรงนี้นะคะ เพียงแค่ด้านเดียวด้านนี้ไม่มีนะคะ เหมาะสำหรับใช้งานหนักใช้งานจริง ใช้งานทนได้นะคะ ตรงนี้สนอกสนใจหรือว่าชอบเล่มไหนก็สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์โทร 064 ค่ะ 989 2265 ได้เลยนะคะ ตรงนี้ เดี๋ยวเช็คแสงอีกทีนึงก่อนนะคะ ตรงนี้เช็คแสงเรียบร้อยแล้วนะคะ อาจจะมีกระตุกบ้างนะคะ แล้วก็มาต่อกันเล่มที่ 2 กันได้เลยค่ะ ที่เป็นเหล็กตลับลูกปืนเยอรมัน SKF ค่ะ เพิ่งออกจากเตามาร้อนๆกันเลยนะคะ วันนี้พี่ช่างบอกว่ารีบทำให้ PPFC ได้ชมกันก่อนเลย เป็นทรงบาลังค่ะ มีความยาวของใบอยู่ที่ 11.1 นิ้วค่ะ สันหนาอยู่ที่ 8 มิลนะคะ กว้างอยู่ที่ 2 นิ้วและด้าม 5.1 นิ้วค่ะ แบ่งปันกันที่ราคา 790 บาทส่งให้ฟรีค่ะ ชอบงานมีดเล่มไหนสามารถ add LINE มาได้ที่เบอร์โทร 064 ค่ะ 989 2265 ได้เลย หรือว่าสามารถ add LINE มาได้และโทรมาสอบถาม หรือว่าจะเข้ามาดูในส่วนของข้อมูลมีดเพิ่มเติมได้ด้วยเช่นกันค่ะตรงนี้ มาต่อกันเล่มที่ 3 กันได้เลยนะคะ ตรงนี้กับงานเล่มที่ 3 ของเราที่เป็นเหล็กตลับลูกปืนเยอรมัน SKF ของเราเป็นทรงบาลังบ้องนะคะ มีดด้ามบ้องตรงนี้ มีความยาวของใบอยู่ที่ 10.9 นิ้วค่ะ สันหนา 7 มิล กว้างอยู่ที่ 2.1 นิ้ว และด้าม 4.7 นิ้วค่ะ แบ่งปันกันที่ราคา 790 บาทส่งให้ฟรีค่ะ วันนี้ก็เอามีดสวยๆมาให้ PFC ได้ชมด้วย แล้วก็พาเด็กๆมา พักผ่อนนะคะ มาดูวิวสวยๆกันนะคะ รับลมหนาวกันด้วยที่แพร่นะคะ วันนี้มาต่อกันเล่มที่ 4 กันได้เลยค่ะสำหรับงานเล่มที่ 4 ตรงนี้นะคะ มีความยาวของใบอยู่ที่ 10.9 นิ้วค่ะ สันหนา 7 มิลกว้างอยู่ที่ 2 นิ้ว และด้าม 4.5 นิ้วค่ะ แบ่งปันกันที่ราคา 790 บาทส่งให้ฟรีนะคะสำหรับในส่วนของลูกค้าที่ต้องการอยากจะได้ในส่วนของปลายทางนะ ทางร้านเราก็มีให้นะคะ จะมีบวกเพิ่มเพียงแค่ 50 บาทเท่านั้นค่ะ วิวสวยๆ บรรยากาศดีๆ มีดก็บอกเลยนะคะว่าคุณภาพดีๆ อย่างแน่นอน และงานมีดของช่างบอยประเสริฐแพร่ตรงนี้ค่ะ ก็จะรับประกันงานมีดทุกเล่มด้วยนะคะ เมื่อกี้เรามาต่อกันเล่มที่ 5 กันได้เลยสำหรับงานเล่มที่ 5 ก็ยังเป็นทรงบาลังอยู่นะคะ แต่ตรงนี้เป็นหลังตรงนะคะ ที่ทำมาจากเหล็กตลับลูกปืนเยอรมัน SKF ของเราเล่มที่ 5 ตรงนี้มีความยาวของใบอยู่ที่ 11.1 นิ้วค่ะ สันหนา 7 มิลกว้างอยู่ที่ 2.2 นิ้วและด้าม 5.5 นิ้วค่ะสำหรับงานเล่มที่ 5 ตรงนี้ แบ่งปันกันที่ราคา 890 บาทส่งให้ฟรีค่ะสำหรับงานเล่มที่ 5 ของเรานั่นเองค่ะสำหรับงานเล่มที่ 5 ที่ทำมาจากเหล็กตลับลูกปืนเยอรมัน SKF ค่ะ มาต่อกันเล่มที่ 6 กันได้เลยค่ะ สำหรับงานเล่มที่ 6 ตรงนี้ค่ะ จะเป็นด้ามบ้องนะคะ ตรงนี้เลย ก็จะเป็นทรงหัวงูเห่านั่นเองค่ะสำหรับงานเล่มที่ 6 ตรงนี้ มีความยาวของใบอยู่ที่ 10.4 นิ้วค่ะ สันหนา 9 มิล กว้างอยู่ที่ 2.5 นิ้ว และด้าม 5.4 นิ้วค่ะ เล่มที่ 6 ตรงนี้ แบ่งปันกันที่ราคา 890 บาทส่งฟรีค่ะ แต่จะมีรอยเหล็กอยู่ด้านเดียวนะคะ ตรงนี้จะเป็นลายเส้น แต่ไม่มีปัญหาต่อการใช้งานใดๆทั้งสิ้นอย่างแน่นอนค่ะสำหรับงานเล่มที่ 6 ของเราตรงนี้นั่นเองค่ะ มาต่อกันเล่มที่ 7 กันได้เลยค่ะสำหรับงานเล่มที่ 7 นะคะ ก็ยังเป็นด้ามบ้องหัวงูเห่าอยู่นะคะ ตรงนี้ที่ทำมาจากเหล็กตลับลูกปืนเยอรมันของเรามีความยาวของใบอยู่ที่ 11.7 นิ้วนะคะ สันหนา 8 มิล กว้างอยู่ที่ 2.6 นิ้ว และด้าม 5.4 นิ้วค่ะ แบ่งปันกันที่ราคา 890 บาทส่งฟรีค่ะ ด้านนี้จะมีเป็นลายเส้นอยู่เพียงแค่ 1 ด้านนะคะ และด้านนี้ไม่มีค่ะ แต่ไม่มีปัญหาต่อการใช้งานใดๆทั้งสิ้นอย่างแน่นอนค่ะสำหรับเหล็กตลับลูกปืนเยอรมัน SKF ของเรา และเล่มสุดท้ายตรงนี้ค่ะ เล่มที่ 8 ที่ทำมาจากเหล็กตลับลูกปืนเยอรมันนะคะ ก็บอกเลยนะคะว่างานมีดของเราจะรับประกันงานมีดทุกเล่มกันอย่างแน่นอน และที่สำคัญค่ะ พี่ๆท่านใดที่ได้ไปหรือว่าใช้ดีสามารถบอกต่อได้ด้วยนะคะ ตรงนี้สำหรับงานเล่มที่ 8 ของเรา มีความยาวของใบอยู่ที่ 10.9 นิ้วค่ะ สันหนา 8 มิล กว้างอยู่ที่ 2.2 นิ้ว และด้าม 5.7 นิ้วค่ะ แบ่งปันกันที่ราคา 890 บาทส่งฟรีค่ะ ด้านนี้จะมีลายเส้นนะคะ ที่เป็นเอกลักษณ์ของตลับลูกปืนเยอรมันด้านนี้ไม่มีค่ะ แต่ไม่มีปัญหาต่อการใช้งานใดๆทั้งสิ้นอย่างแน่นอนนะคะ ตรงนี้ มาต่อกันที่เหล็กรางรถไฟค่ะ คือเล่มที่ 9 นั่นเองค่ะสำหรับงานเล่มที่ 9 ตรงนี้นะคะ ก็จะมีความยาวของใบอยู่ที่ 10.1 นิ้วค่ะ สันหนา 8 มิล กว้างอยู่ที่ 2.1 นิ้ว และด้าม 4.6 นิ้วค่ะ เป็นเหล็กรางรถไฟนะคะ แบ่งปันกันที่ราคา 690 บาทส่งฟรีค่ะ งานเหล็กรางรถไฟก็สวยนะคะ เป็นมีดบ้อง เพราะว่าเซตนี้จัดชุดเซตมีดบ้องให้ PPFC ได้ชมกันแบบ สะใจจุใจไปเลยวันนี้มากัน 13 เล่มเลยมาครบทุกเกือบครบทุกเหล็กเลยนะคะ และก็เล่มที่ 10 ค่ะ ที่ยังคงเป็นเหล็กรางรถไฟอยู่นะคะ มีความยาวของใบอยู่ที่ 9.5 นิ้วค่ะ สันหนา 7 มิล กว้างอยู่ที่ 2 นิ้ว และด้าม 4.9 นิ้วค่ะ แบ่งปันกันที่ราคา 690 บาทส่งฟรีค่ะ ชมวิวสวยๆไปด้วยนะคะ พื้น พื้นมันไม่ค่อยเรียบนะคะเลยต้องยืนเอียงนิดนึงนะคะ ตัวนี้กับงานเล่มที่ 10 ของเราที่เป็นเหล็กรางรถไฟกันไปแล้ว และก็เล่มที่ 11 ค่ะสำหรับเล่มที่ 11 ตรงนี้นะคะ ก็จะมีความยาวของใบอยู่ที่ 10.4 นิ้วนะคะ สันหนาอยู่ที่ 8 มิลค่ะ กว้างอยู่ที่ 2.2 นิ้ว และด้าม 4.7 นิ้วค่ะ ที่ทำมาจากเหล็กแหนบนะคะ วันนี้มาครบเลย เป็นเหล็กแหนบค่ะสำหรับงานเล่มที่ 11 ของเรา แบ่งปันกันที่ราคา 500 บาทถ้วนเท่านั้นค่ะ ราคานี้ส่งให้ฟรีนะคะ ตรงนี้สนอกสนใจก็สามารถสอบถามกันเข้ามาได้ด้วย เช่นกัน มาต่อกันเล่มที่ 12 กันได้เลยค่ะสำหรับงานเล่มที่ 12 ของเราที่เป็นมีดบ้องที่ทำมาจากเหล็กแหนบค่ะ มีความยาวของใบอยู่ที่ 10.4 นิ้วนะคะ สันหนา 7 มิล กว้างอยู่ที่ 2.2 นิ้ว และด้าม 4.9 นิ้วค่ะ แบ่งปันกันที่ราคา 500 บาทนั่นเองค่ะสำหรับงานเหล็กแหนบเล่มที่ 12 ของเรานั่นเองค่ะ ก็จะมีคนที่เขามาพักผ่อนกันนะคะ ตรงนี้ก็อาจจะมีเสียงแทรกขึ้นมานิดนึงต้องขออภัยด้วยนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ ยังมีมีดสวยๆแล้วก็บรรยากาศดีๆมาให้พี่ๆได้ชมกันอยู่นะคะ มาต่อกันเล่มสุดท้ายท้ายสุดค่ะ ตรงนี้กับงานมีดบ้องของเราค่ะ จากทำจากเหล็กแหนบนะคะ มีความยาวของใบอยู่ที่ 10.1 นิ้ว สันหนา 8 มิล กว้างอยู่ที่ 2.4 นิ้ว และด้าม 5.4 นิ้วค่ะ แบ่งปันกันที่ราคา 500 บาทนะคะ สนอกสนใจเล่มไหนสามารถติดต่อ add LINE มาได้ที่เบอร์โทร 064 ค่ะ 989 2265 ได้เลย และก็จะเป็นในส่วนของ Facebook ค่ะ เฌอเบลล์มีดดาบไทย และสามารถเข้าไปติดตามในส่วนของรูปภาพ หรือว่าขอรายละเอียดรูปภาพเพิ่มเติมได้ บางท่านบอกว่าฟังไม่ทันนะ เพราะว่าต้องเร่งรอบนิดนึงค่ะ เพราะว่าคนค่อนข้างมาเยอะแล้วนะคะ ยังไงก็ฝากติดตามงานมีดสวยๆ จากช่างบอยประเสริฐแพร่ด้วยอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดตรงกระดิ่งนะคะ เวลาแจ้งเตือน เวลามีมีดสวยๆ จะได้แจ้งเตือนให้พี่ๆ FC ได้ชมกันนั่นเองค่ะ วันนี้ก็ มาให้ชมบรรยากาศกันก่อนนะ ก่อนที่จะจบคลิปกันไปนะคะสำหรับวันนี้ก็ลากันไปก่อนค่ะ เดี๋ยวมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ